ท่านเจ้าคุณแจ้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ที่พระอุโบสถวัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วัดบางพลีใหญ่กลางจัดพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระวชิรคณาธร เจ้าคุณแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนายขจิตเวชแก้วน้อย นายอำเภอบางพลี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ดร.วีสุดารุ่งเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ จุดเทียนธูปหน้าตู้พระธรรม และนายภูมินันท์ขวัญเมือง ตัวแทนคณะไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง จุดเครื่องทองน้อยหน้าโต๊ะหมู่บูชา พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คณะพระสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางจำนวน 9 รูป สวดพระอภิธรรม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เทศกิจ อบต.บางพลีใหญ่ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลี ผู้ถือศีลปฏิบัติธรรม และประชาชนชาวอำเภอบางพลีร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ นอกจากนี้เจ้าคุณแจ้ พระวชิรคณาธร เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ยังได้เมตตาให้ความอนุเคราะห์เผาศพผู้เสียชีวิตไร้ญาติ ชื่อนายสมพงษ์ไม่ทราบนามสกุล อายุ 81 ปี โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 จนถึงปัจจุบันนี้รวม 79 ศพแล้วนะคะ ที่เจ้าคุณแจ้เผาศพให้ฟรี โดยมีนายขจิตเวชแก้วน้อย นายอำเภอบางพลี คุณหมอจากโรงพยาบาลบางพลี คณะไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานอบต.บางพลีใหญ่ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลี และประชาชนชาวอำเภอบางพลีเข้าร่วมพิธีค่ะ
วันนี้นะได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบางพลีว่า เคสนี้คือนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลบางพลี2 ปีเศษ โดยญาติไม่มาเหลียวแลไม่อะไรเลยทิ้งเลยพอเสียชีวิตไป ก็ได้ประสานงานกับทางวัดว่าขอนำศพมาเผา ชื่อนายสมพงษ์นะอายุ81 ปี วัดก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะก็เป็นรายที่ 79 ตั้งแต่1พฤษภามาเนี่ยมาถึงนี้ก็ 79 ศพแล้วที่เราเผาให้ฟรีนะครับแล้วก็มาติดต่ออีกก็คืออีก2ศพ นะครับแต่พรุ่งนี้เราเผาให้ไม่ได้วันศุกร์เราไม่เผา เดี๋ยวดูเผาวันเสาร์เลยนะครับวันเสาร์อีก2ศพ ก็เท่ากับ 80 กว่าศพนะครับน่าจะถึง100แน่ปีนี้นะครับหรือ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับก็วัดนี้ก็ยังรับเผาศพ ให้อยู่นะครับช่วยสงเคราะห์อยู่ดังนั้นก็ ขอบคุณสื่อมวลชนที่ยังได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ ญาติญาติหรือใครที่เสียชีวิตโดยไม่มีญาติก็มาได้นะติดต่อเข้ามาในวัดได้เลยสาธุขออนุโมทนา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ